นะคะเราก็มาแบ่งผมเพื่อทำผมนะคะ วันนี้ใช้ที่ทำผมยี่ห้อ Easy นะคะ ซึ่งจะมีวางขายเร็วๆนี้นะคะ อันนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะคะทำให้ผมเราเนี่ยเป็นลอนมีวอลลุ่มนะคะ ปกติจิ๊บไม่ใช่คนทำผมเก่งนะคะ ถ้าอะไรที่จิ๊บทำเองได้นั่นหมายความว่าทุกคนทำได้นะคะ เพราะว่าใครที่เคยถามจิ๊บเรื่องผมเนี่ยจิ๊บจะบอกตลอดว่าไดฟาร่าที่ร้านนะคะ แต่หลังจากที่ได้เครื่องนี้มานะคะ ไม่เคยไดฟาร่าที่ร้านอีกเลยนะคะทำเองตลอดเลยค่ะ เพราะว่ามันให้รอนคล้ายๆกับรอนฟาร่านะคะ ก็คือจะเบาๆฟุ้งๆนะคะ แล้วจิ๊บเป็นคนผมบางมากมากถึงมากที่สุดนะคะ ก็ใช้อันนี้ค่ะ มันก็จะทำให้ผมเราเนี่ยดูมีวอลลุ่มดูหนาดูแบบเหมือนมีผมเยอะอะค่ะ ดูผมเด้งๆอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นรอนแบบรอนแก่ๆอะค่ะ อย่างนี้จิ๊บถือว่าโอเคมากเลย แล้วก็เหมาะมากสำหรับการจะพกไปเมืองนอกนะคะ เพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยหาร้านทำผมยากมากๆเลยนะคะ ถึงหาได้เนี่ยราคาก็ค่อนข้างจะสูงมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาวางจำหน่ายเราต้องรีบไปซื้อเลยนะคะ เพราะว่ามันดีมากๆเลยค่ะ สำหรับลุควันนี้ก็เสร็จเท่านี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย